สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ รายการ Discovery ครับวันนี้เรามา พบกับนวัตกรรมใหม่ครับ iPhone แปด เอส ครับผม วันนี้เราอยู่กับ iPhone แปด เอส นะครับ Apple ด้วยนะครับทำดูครับ Apple
ซูมดีครับ
เรามีหลายอย่างนะครับ มีทั้ง Facebook ครับ ไลน์ Camera YouTube ครับผม นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
แทงโก้พี่
Tango Tango นี่เป็นท่าเต้นแซมบ้านะครับไม่ใช่
พูดดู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 
ไม่ใช่นะครับ อันนี้ครับ ใหม่ล่าสุดเลยครับ B Talk ครับ
ไหนชี้นานดิชี้นานดิ
นี่ครับ B Talk ครับ
ซูมซูมซูม
อันนี้ลายครับ
ไม่ได้สั่งนะครับ
ลายสักครับเป็นเกลื่อน ไม่ใช่ครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยผมว่า
ไอโฟน แปด เอสครับ
โอ้ยดีมากครับเนี่ย
ดีมากเลยใช่ไหมครับ
คือระบบสัญญาณนี่ถือว่าใช้ได้แล้ว Facebook นี่เร็วมากครับ
คุณคิดว่าเครื่องใหญ่ไปไหมครับ หรือว่าพอดีแล้ว
ไม่กำลังพอดีครับ
แล้วเวลาฮัลโหลฮัลโหลยังไงครับ
ไปไหนครับ
ก็อยู่อย่างนี้ฮัลโหลครับนี่อย่างนี้
โอ้โห หูมือติดเลยอะติดสี
แต่ยอมรับนะครับ มี Apple ยอมรับนะครับ รับรองไม่ใช่ยอมรับครับ
แอปเปิลรองรับด้วย
เอ้า
นี่คือ
ยังแจ็คพอตกว่า
นี่คือผู้ผลิตของ iPhone แปด เอส
นี่คือใครครับ
นี่คือมาร์คเซอร์บอยครับผม
อ๋อมาร์คซักเกอร์บวยนะครับ
สักกระบวย
ชื่ออะไรของ
หัวเป็นไงครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เบอร์
ตอนนี้เรากำลังผลิตนวัตกรรมใหม่ครับ ช่วยสตีฟจ็อบส์ครับผมสตีฟจ็อบส์ได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วครับผม
ดูได้ไงเผื่อติดบันไดล่ะ
แต่ไอ้เหี้ยอะไรบินไป
เฮ้ ไฮเทคเนาะ
นี่ครับเราเรามีกระเป๋ามาแนะนำครับนี่ครับ
ไฮโซมากครับ
นางนางแบบเลยค่ะ
ดูบล็อกหน้านางแบบเลยนะครับ
เดินเดินไม่อยากอยากเออบอกมา
อ่ะเต็มเต็มเต็ม กลับไปดิ
โอ้โหแฟชั่น
พอเถอะ